ครับก็ชื่อคเนศ สการนุสรณ์นะครับเป็นนักวิชาการศึกษาสังกัดงานกิจกรรมนักศึกษา ก็ทำหน้าที่เป็น กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการคณะ กรรมการควบคุมและดำเนินการเลือกตั้งสมาชิกสภานักศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 คุณสมบัติเนี่ยมันก็จะอยู่ใน ข้อบังคับกิจกรรมนะครับอยู่แล้วก็คือ1ต้องเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในระดับปริญญาตรี ก็คืออยู่ไม่เกินชั้นปี 4นะครับก็คือ แล้วก็ยกเว้นคณะทันตะกับคณะแพทย์ซึ่งไม่เกินชั้นปี 6อะไรอย่างนี้ครับก็เกรดไม่ต่ำกว่า 2.00 นะครับก็ประมาณนี้ คือที่ผ่านมาเป็นเสียงสะท้อนออกมาว่า ตัวผู้แทนของ นักศึกษาเนี่ยตัวสภานักศึกษาเนี่ย มันมีขอบเขตจำกัดอยู่ภายในกลุ่มคณะบางคณะเท่านั้นก็คือเช่นกลุ่มสายสังคมศาสตร์ก็จะมีตัวแทนเยอะทั้งนิติศาสตร์รัฐศาสตร์สังคมสงเคราะห์ ส่วนใหญ่จะอยู่แค่นี้ปีนี้ ด้วยความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ตัวแทนของสายทางวิทยาศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์สุขภาพ เข้ามาอยู่ในสภานักศึกษาเป็นตัวแทนของกลุ่มคนนั้นด้วยก็จึงต้องกำหนด ในแบบนี้นะครับ การเลือกตั้งในระบบบัญชีรายชื่อ คือเปลี่ยนแปลงมาจากแต่ก่อนก็เลือกตั้งเฉพาะบัญชีรายชื่อเป็นพรรค ก็คือเลือกตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยจะเลือกตั้งโดยการกากบาทหมายเลขพรรคที่ตัวเอง ต้องการเลือกหรือชื่นชอบนะครับเพียงแค่พรรคเดียวการคำนวณที่นั่งก็คำนวณตามระบบของบัญชีรายชื่อก็คือสัดส่วนของผู้ที่เลือกตั้งต่อ สัดส่วนของผู้ที่เลือกพรรคนั้นต่อผู้ที่มาเลือกตั้งมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของ ถามว่าทำไมต้องใช้บัญชีรายชื่อแต่ก่อนเนี่ยต้องพูดเท้าความนิดนึงคือเราเลือกตั้งมีอยู่2ระบบคือระบบบัญชีรายชื่อด้วยกับระบบของ ผู้แทนคณะแต่เนื่องจากผู้แทนคณะบางคณะเนี่ยไม่มีผู้สมัครเลยมันก็จะมีตัวแทนอยู่แต่กลุ่มเดิม ทีนี้เราก็เลย มีการเปลี่ยนแปลงนะครับกำหนดระบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้ มีตัวแทนของนักศึกษาจริงๆนะครับ จากคะแนนเสียงนักศึกษาทั้งหมด ว่ามีข้อดี ยังไงก็คือ ได้ผู้แทนที่เป็นแต่ถามว่าถ้ามีข้อเสียไหมก็มีข้อเสียอยู่ว่าแต่ก่อนเนี่ย มันไม่มีการจำกัดว่าผู้แทนนี้ต้องมาจากคณะนี้คณะนี้คือ สัดส่วนของคณะตามนี้ปีนี้ก็เลยพยายามแก้โดยฟังเสียงสะท้อนจากทั้งในผู้ทำงานเองกับ ภายนอกว่าเอ๊ะต้องการอยากให้มีผู้แทนจากหลายคณะมากขึ้นก็แก้ปัญหาเดิมๆที่มันกระจุกตัวอยู่แต่ คณะบางคณะ ถามว่าแตกต่างจากการเลือกตั้งครั้งอื่นไหมทุกครั้งก็จะเป็นกำหนดการอย่างนี้นะครับก็คือรับสมัครอาทิตย์แรกของเดือนสิงหาและเลือกตั้งอาทิตย์ที่3ของเดือนสิงหา สำหรับสภานักศึกษานะครับปีที่แล้วรับสมัครวันที่5ที่6เลือกตั้งวันที่23ปีนี้ รับสมัคร6 7แล้วก็เลือกตั้ง22ซึ่งการรับสมัครการกำหนด ก็ส่วนหนึ่งก็คือมาจาก คณะกรรมการควบคุมและดำเนินการเลือกตั้งซึ่งก็มีตัวแทนของทั้งสภา แล้วก็อมทแล้วก็ตัวของ อธิการรองอธิการฝ่ายการแล้วก็เจ้าหน้าที่อยู่แล้ว การกำหนดทุกอย่างก็ออกมาจากตัวคณะกรรมการเนี่ย ถามว่าทำไมถึงไม่ใช่บทบาทของนักศึกษาคือที่ผ่านมาเนี่ย กกต.มันก็เกิดจากกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งนะครับที่สนใจอยากจะทำครั้งนี้เพื่อที่จะ ให้ที่มาของกกต.เนี่ย มันถูกต้องและเหมาะสมกับการที่จะมาจัดเลือกตั้งให้ผู้แทนนักศึกษาจึงมี แนวคิดและมีกระบวนการที่จะสรรหาคณะกรรมการการเลือกตั้งแต่เนื่องด้วย ระยะเวลาการสรรหาเนี่ยมันยังไม่มีจึงจำเป็นต้องใช้เจ้าหน้าครั้งนี้จึงจำเป็นต้องใช้เจ้าหน้าที่ในการ จัดอำนวยการจัดการเลือกตั้งไปก่อน